มาแล้วจ้ะ พี่น้องเอ้ย ตรงนี้เป็นถนนเด้อ ขึ้นมาดูยอนะคะ เขาบอกน้ำเอาไปอีกแล้ว รอบสามแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นถนนนะคะ ห้วยไผ่ พิกัดจังหวัดกาฬสินธุ์นะพี่น้องเนาะ เขตรอยต่อของอุดรธานี Japlesaiha ไลฟ์สดเสร็จแล้วหมู่มาเอิ้นว่าขาสะดุ้งหักก็เลยได้มานำ นี่ถ้าเบิ่งมันสิขี่มอเตอร์ไซค์ข้าม น้ำ ถนนน้ำขาดนะ น้ำท่วม ท่วมถนนนะคะ โอ้ย นายหมู่เด้ บรรยากาศ เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งสะดุ้งจักบาดพี่น้อง มาเบิ่งน้ำมาส่ำใด ภูเขา มีแต่ภูเขา ถนนมีแต่ขี้ตม โอ้ มา โอ้ย เอ้ย ฝนรินปอกแปกปอกแปกอยู่ โอ้ย บ่ลดง่ายดอก ฝนลงสินะเฮ้ยเนาะ ฝนมันหยุดบ่หยุดจักเทื่อมันก็มาสินั่น เอ้ย น้ำ
ปลาเขาไปทางไหนบัดนี้
ฮะ
อันนี้บ่เขา
โอ้ย ไปได้บ่บัดนี้ โอ้ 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 โอ้ย ต้นมันก็งามเนาะ โอ้ย คาตะเบิง ขอโทษหลายๆ พี่น้อง มือปิดกล้องไว้ เฮ้ย ไม่มาก็ไม่รู้ สงสัยน้ำเอาสะดุ้งไปแล้วนี่ เฮ้อ ก็สิไปคาหลายอยู่เบิ่งสิ โอ้ย ตื่นมาพัน
โอ้ยเฒ่ามาหลายแต่เฒ่า
หืม
เรื่องสะดุ้งกูยังอยู่ให้หมอ
น้ำบ่ บ่ เห็นบ่
เห็นอยู่
หายของเฮายังบ่เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย สะดุ้งป๊าดน้ำแหมมันบ่แม่นธรรมดาละตัวนี้ เอ้ยพี่น้องเอ้ยสะดุ้งผู้ใดก็บ่ยั้งเบิดละเป็นจังซี่ โอ้ยจิตของตัวยั้งบ่โอ้ยบ่ได้สู่ขวัญนะมันซะบ่เฒ่าคือมาทนคือมาเฮ็ดถึงหม่องคักแท้
นั่งเฒ่า
ป๊าดพี่น้องสะดุ้งข่อยบ่ยั้งดอกนี่ เอ้าเบิ่งหมาสิกินเด้อนี่
กระท่อมพยาบาลก็ไปเฒ่า
ป๊าดกระท่อมพยาบาลไปอีกแล้ว พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องสะดุ้งข่อยอยู่ทางพูนเดี๋ยวจังเบิ่ง พามาดูน้ำนะคะ เขื่อนลำพันชาตินะคะพี่น้องขาน้ำนะคะมาแรงมากนะคะ เนี่ยที่เขาบอกพายุจะเข้า โอ้ยเป็นทะเลอีกแล้ว
เฮ้ยมันจำน้ำท่วมอันนั้นเนี่ย
ฮะ ป้าสะดุ้งสองอันนี้ย่างแหมของตูกับพ่อใหญ่นี่ย่างแหม
ของไอ้แหลมก็ยัง
น้ำนี่ท่วมเลยพี่น้องขาพุ่นน่ะเบิ่งสะดุ้งไวไวไวอยู่พุ่นน่ะ อุ้ยคักขนาดปลาโดดจนๆอยู่พุ่นเฮ็ดในเถ่า มันยกเอาสะดุ้งมันยกขอบ
ไปมาอีกมาแรงสิบ่ไหลสิบ่ให้เฒ่า
ๆไม่มันก็สิไปเรื่อยๆพุ่นแล้วเฮ้ย โอ้ยพุ่นน่ะไปไปเจ็ด เอาเบิ่งสะดุ้งเฮาก่อน ป๊าดคันบ่มาก็บ่เห็น มาเด้อขวัญเอ้ย รอบสามแล้วพี่น้องปีนี้ เออสะดุ้ง สามรอบแล้วเอาไปเบิดของข่อยบ่ยั่งคักๆของข่อยอยู่พุ่น โอ้ยเนาะ ป๊าดว่าแม่นทะเลโลดพี่น้องเอ้ยสุด ลูกหูลูกตา เจอครั้งที่สามแล้วนะฮะ พุ่นน่ะ มันมาสิเห็นเท้าสะดุ้งเฮามันบังแหม ป้าอ้อยบังแหมมันก็สิเห็น ขึ้นมาพี่เด้เฮ้ย ขึ้นมาหม่องเขาหนีนี่เห็นบ่นี่ เนี่ยรอบก่อนที่ว่าน้ำท่วมรถนี่ เนี่ย ขึ้นมาฮอดนี่แล้วถนนนี่
เก่าเนาะเฮ้ยนะ
ฮะ ซ้ำเก่าอีบ่นี่
จำปวดน้ำท่วมรถแล้วยังเลยผู้อังนางนี่
แม่งสะดุ้งเฮามันก็บ่เห็นแล้ว
ก็ละเฒ่าโอ้ยเห็นอยู่เฒ่า
ฮะ ยังเห็น
โตลงโต
บ่แม่นของเฮาเด้นี่เสียบเป็นไม้อยู่นี่ของเฮามันบ่เห็นจังว่า
เดี๋ยวเราสิขึ้นต้นไม้ง่อยบ้างไหม
เออขึ้นเบิ่งดู โอ้ย
อีพ่ออีแม่
เบิ่งพี่น้อง
เฒ่าปีนาไม่เฮ็ดสะดุ้งนี่แม่เฒ่า
แต่
นี่มันเป็นห้วยเฮ็ดนี่
มันก็บ่บาปเนาะไผสิมายืนตึกอยู่ฝนตก
เอาแม่นต่อไปให้น้ำท่วมแล้วเฮ็ดอยู่นี่มันสิเป็นห้องห้วยต่อไปอ่าวกว้างอยู่หันสิเป็นเกาะอัน
เออเว้าไป
เกาะสมุยแม่นได้เฒ่าบ่แม่นเมาเบียร์เว้าได้
มันเมาเบียร์บ่ยกดอก มายกผู้เดียวมึงโลด
มันสิเป็นเกาะสมุยอยู่นี่ มันสิเป็นเกาะฝั่งไทย
แม่นบ่ อ๋อ แสดงว่าที่หม่องนี้ที่เขาเฮ็ดทำมาหากินก็สิเฮ็ดบ่ได้เนาะ
บ่
มันเป็นป่า ป่ามันจั่งซี้เนาะ มันก็สิกลายเป็นหนองน้ำไปเลย
เป็นห้อมห้วยแล้ว
เป็นห้อมห้วยไปเลยเนาะ อ๋อ ก็สิกลายเป็นที่หลวงหมดแต่บัดทีนี้ <laughs> เว้าบาปเขาเจ้าเนาะ ฮะ เฮ้ย เนาะ เบิ่งแหน่พี่น้อง น่ะสิมาอีกเด้อเฮ้ยนี่
ป๊าด เพราะว่ามันหลายกว่างวดที่แล้วเด้อนี่
มันหลายแหละเนาะ รอบก่อนนี่พากันยืนอยู่เทิงนี่แม่นบ่นี่ นี่ถอนลำมันอยู่นี่ บ่ได้ยกง่ายดอกนี่
แม่น
ฝนก็ตกอีกแล้วพุ้นน่ะ
ตกอีกมื้อแลงพุ้นน่ะ ไหลรถเฮา
เออ วันนี้วันที่ 22 เดือน 9 2024 นะคะ รอบที่สาม
กูสิขึ้นง่อย อันนี้มึงเบิ่งสะดุ้งมึง มึงถือไว้
นี่ให้แต่เฮาถือเนื้อ ฝากแต่เนื้อเฮา เอาละเนาะ โอ้ย บ่เห็นสะดุ้งเจ้าของพี่น้อง พู้นอยู่พุ้น ป่าอ้อยมันบัง ตามจริงมันจะลงวิ่งรถลงไปตรงนู้นนะคะ ตอนนี้มันท่วมไปหมดเลย บ่ได้แก้สะดุ้งออกบัดทีนี้ เขาเจ้าแก้เบิดซุคน เฮ้ย ไม่มี ฮะ เอาแต่สั่งให้หา ล้ามเอาไว้นั่น เอาขึ้น ขึ้น ขึ้น ให้หมู่ขึ้นเบิ่งสะดุ้งให้เด้พี่น้อง ฝนก็มา โอ้ยเนาะ ผู้ข้าบ่ได้เอาสะดุ้งขึ้น พุ้นน่ะ เออ เอามันอยู่ไสเดี๋ยวนี้ มันขึ้นจั่งใดเฒ่า เอา ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป ขึ้นไปเบิ่งดู เห็นบ่สะดุ้งเฮา ตกเลย <laughs> อย่าแสดงกล้ามดากให้เด้อ เดี๋ยวตกลงมาเด้อ ฮะ บ่เห็น เห็นโค้งมันบ่ บ่เห็นเด้นี่ ป่าอ้อยบังแม่นบ่ บ่เห็นก็ลงมาเฒ่า อย่าขึ้นสูงหลาย ฮะ บ่เห็นดอก บ่เห็นดอก ฮะ สะดุ้งเขาหักบ่
ปลายอันปลายน้ำแหลมมันเห็นไหม
โอ้ย หักคือเก่าบ่เฒ่า
หักคอพับเลย
แม่งสะดุ้งสิยังบ่บัดทีนี้
แต่ว่าน้ำมันไหลไปหาของโตน่ะ ไหลแฮง ไหลเชี่ยว
บ่ เห็นอยู่บ่
เห็น
แม่ง ไม้ไผ่สิยังบ่ล่ะ
ของโคตร ของโคตรบ่มี
ฮะ
ของโคตรบ่เห็น
บ่หากันยังอยู่น่ะ
หายัง
ยังเบิดทุกคน มีของเฮาบ่ยัง
ของเขาอันอ้วนยัง
ฮะ
อาจารย์ก็บ่เห็น
จันล่าเห็นบ่ไอ้จันล่า
เอาต้นจะล่าบางต้นไม้
บ่ สะดุ้งข่อยไปอีกแล้วพี่น้อง โอ้แสดงว่าไม้มัดไว้ก็สิบ่ยั่งเด้นี่ ลอยไปต่ำทางใดน้อยเนาะ โอ้ยเนาะ พุ่นน่ะขอนไม้ไหลลงไปแล้วพุ่นน่ะ ฝนก็ตก โอ้ย ปีใดปีใดก็ได้เนาะ
อิหยังให้อันนั้นตะค่อมโตมันไปข้างนี้สะดุ้ง
แหน่ เออแม่นบ่
เปิ้นมาย่างเราสะดุ้งโตให้
สะดุ้งบ่ยั่งบ่ เนื้อสะดุ้งก็บ่ยั่งแม่นบ่
มันไปเสี่ยวแห้งเลยตามเสี่ยวแห้งไปขึ้น
แม่นบ่
กระท่อมก็บ่มีให้บ่เห็นกระท่อม
ไปเบิดเลยบ่
แต่ว่าไม่นี่มันสิแม่ให้เท่า มันหักลงสิ
เออมันหักปลายมันคือเก่าหั่นล่ะ สะดุ้งจองเอาแต่ว่าคันหักปลายคันปลายบ่ไปแสดงว่าสะดุ้งนี่ บ่รู้ว่าสะดุ้งขาดไปบ่เนาะ มันมีไม้บ่ซั่นอยู่นั่นเห็นบ่
สะดุ้งนี่คิดว่าสิบ่เหลือ
สะดุ้งบ่เหลือบ่
คิดว่าสิบ่เหลือ
โอ้มึงบอกบ่ให้กำลังใจกูเลยเนาะ
โอ้ยมันไหลแห้งเลยเฒ่า
เฮ้ยบัดสิว่าแทนที่ให้กำลังใจหมู่เนี่ย สะดุ้งบ่เหลือเพิ่นว่าอ้าวโอเคโอเค โอ้คักเนาะ เอาเบิ่งไป เบิ่งธรรมชาติพี่น้องมาเบิ่งเอาเด้อน้ำป่าไหลหลาก น้ำฝนพายุ อันนี้พายุอีหยังน้อนี่เนาะบางอย่างนี่พายุง่างี้อันนี้พายุอีหยังเนาะนี่ลืมชื่อ พายุหำต้นหมู่ว่า <laughs> โอ้โพดเนาะพายุหำต้นห้าขวง เฮ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เอาสะดุ้งน้อยมายกกันแล้วเฮ้ยนี่
โอ้ยเตรียมตัวแล้วสิมาเฮ็ดสะดุ้งนี่ค่ะ
ฮะ
วันนี้ลงปากนี่มาได้เฒ่า
บ่ ใส่นี่เห็นบ่ เฮ้ยมันก็สิบ่ท่วมดูปานนั้นล่ะแหม่ปัญหามันบ่ท่วมเฮงไดบัดนี้ มันสิบ่เฮ็ดเคาะข้างก็เด้ออยู่บ่ เอาลง เฮ็ดหัวเสียบลงเด้อ
มันขึ้นได้บ่ลงก็สิลงได้เรา
แม่มันนี่ลงบ่ได้
เฮ็ดจังได๋สิมานอนอยู่นี่บ่
โอ้ย ตูดลงมา ผู้ใดบอกให้ขึ้นไป มึงอะล่ะติ
ของพญายุทธก็ยัง
สะดุ้งเฮาบ่ยัง
จับเขา
ฮะ
ไม่ได้ปลาเลยนะจับ
อุ้ยปลาบ่อน
นั่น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 เปิ้น
หืม
ปลาไม่ได้นั่นนั่น
โอ้ย ปลาก็อยู่ในน้ำเนาะ ก็สิจั่งใดเอา
ขึ้นฮอดป่าอ้อยสิป่าไ
เอาสะดุ้งน้อยมายกทนแล้วนี่ สะดุ้งน้อยยืนอยู่นี่แหล้วเฒ่าดึงไวๆอยู่นี่ล่ะ ใส่เบ็ดปลาหลาดบ่วะ ใส่เบ็ดปลา ป๊าด สิโทปลาอ้อยก็ท่วมไปเบิดเลยพุ้นน่ะ ขึ้นมาฮอดพี้แล้วพุ้น เจ้านายก็สิไหลขึ้นไปพุ้น
โอจนาไปแล้ว
ฮะ
พระอาจารย์ก็ไปแล้ว
อ้อยจะละเห็นแล้วบ่
บ่ ไปน้ำน้ำ ของอาจารย์ก็ไปน้ำน้ำ
ของเฮานี่เห็นโค้งอยู่แม่นบ่
ของสูเห็น แต่ว่าหมูตุ๊ปู เออ ของอีหายัง ของอ้วนยัง
เออ
พยาบาลนักไปทางเขาแล้ว
ไม้ไผ่เฮาแล้วมัดไว้สิยังบ่ สิบ่ไปนำเอาบ่น้อนี่เนาะ ไม้ไผ่กับไม้ยูคาแม่เฮ้ย เอ้ย บรรยากาศดียิ่งนัก มันเป็นธรรมดาเนาะ น้ำเยอะ เอ้ย ฝนฟ้าก็ฮ้อง ฝนก็ตกปอกแป๊กปอกแป๊ก บ่อยู่ดอกซ้ำนี่พี่น้อง อาจจะมาเยอะกว่านี้